วันนี้ก็เป็นเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พวกเราก็มา กระทำกิจของพวกเราเหมือนเดิม โดยการที่ ตั้งใจใส่ใจ รวมเข้าไว้ด้วยใจทั้งหมด เงี่ยโสตลงฟังธรรม เพื่อความไม่มี ของนิวรณ์ทั้งห้า และเพื่อความบริบูรณ์ของโพชฌงค์ทั้งเจ็ด ธรรมะวันนี้ที่พวกเราจะได้ยินได้ฟัง ก็ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่ สิบแปด ข้อ หกศูนย์สาม เล่ม สิบแปด ข้อ หกศูนย์สาม เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นนะมี นายบ้านนะหรือผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งเกิดข้อสงสัยในการแสดงธรรมของพระผู้มีพระภาค ว่าเอ๊ะทำไม บางครั้งพระผู้มีพระภาค แสดงธรรมให้คนบางกลุ่ม โดยเอื้อเฟื้อ เช่นเดียวกัน บางครั้งพระผู้มีพระภาคก็แสดงธรรมให้กับคนอีกบางกลุ่ม โดยไม่เอื้อเฟื้อ เกิดความสงสัยเกิดข้อเปรียบเทียบว่าเอ๊ะ ทำไม ด้วยความที่พระผู้มีพระภาคเป็นผู้ มีความกรุณาเกื้อกูลในบรรดาสัตว์ทั้งหลาย ถึงพระผู้มีพระภาคเป็นอย่างนั้นแล้วเหตุใด ในการแสดงธรรมจึง มีการแบ่งแยกนี่ เห็นว่าเขาสงสัยใด นี่แล้วขันไปอยู่ เป็นภูมิสื่อเสียงเห็นว่าปฏิบัติก็คน บ่เท่าเทียมกัน ก็ยังเป็นปัญหาพระผู้มีพระภาคก็ มีคนสงสัยในหลักการแสดงธรรมของท่าน ว่าทำไมถึงมีการแบ่งแยก พระผู้มีพระภาคบ่ตอบเลยได้ แต่ถามกลับคืน นายบ้านผู้นั้นนะ ซึ่งนายบ้านภาษาบาลีคือคามณีหรือคามณิ นะ พระผู้มีพระภาคถามว่า คามณิถ้าอย่างนั้นเราจะย้อนถามท่านในข้อนี้ ท่านจงตอบเราตามที่สมควร ท่านจะเข้าใจความข้อนี้ว่าอย่างไร ในถิ่นแห่งเรานี้ มีนาของชาวนาคหบดีผู้หนึ่งอยู่สามแปลง แปลงหนึ่งเป็นนาชั้นเลิศ แปลงหนึ่ง เป็นนาชั้นกลาง อีกแปลงหนึ่งเป็นนาเลว ซึ่งมีดินเป็นก้อนแข็งมีรสเค็ม มีพื้นที่เลว คามณิท่านจะเข้าใจความข้อนี้ว่าอย่างไร ชาวนาคหบดีผู้นั้น เมื่อประสงค์จะหว่านพืช เขาจะหว่านในนาแปลงไหนก่อน นะระหว่างแปลงนาที่เป็นนาเลิศ นาปานกลาง หรือว่า แปลงนาเลว ที่มีดินเป็นก้อนแข็งมีรสเค็มมีพื้นที่เลว เอา เจ้ามีเขาอยู่ซ้ำหนึ่งนี่เจ้าสิหว่านหน้าใดก่อน ตอบได้บ่ต้องคิดหลายแม่นบ่ อืม อืมคือกัน คามณิหรือผู้ใหญ่บ้านก็ตอบพระผู้มีพระภาคว่า นะพระองค์ผู้เจริญ ชาวนา คหบดี ผู้ประสงค์จะหว่านพืชคนนั้น ย่อมหว่านในนาเลิศก่อน และจึงหว่านในนา ปานกลาง นะสำหรับนาเลว ซึ่งมีดินเป็นก้อนแข็ง ที่มีรสเค็ม อันเป็นพื้นที่เลวนั้น เขาก็หว่านบ้างไม่หว่านบ้างเพราะเหตุว่า อย่างมากที่สุดก็หว่านเอาไว้ให้วัวกิน แม่นนะ อันสิหว่านก็หว่านให้งัวเสร็จแล้วบ่ได้หว่านกินเอง อืม นะพระผู้มีพระภาคก็เลยบอกว่า คามณิฉันใดก็ฉันนั้น นาเลิศเปรียบเหมือนภิกษุ หรือภิกษุณีของเรา เราย่อมแสดงธรรมอันงามในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุด ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งพยัญชนะอันบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง แก่ภิกษุหรือภิกษุณีเหล่านั้น ข้อนั้นเพราะเหตุอะไรเพราะว่า ภิกษุหรือภิกษุณีทั้งหลายเหล่านั้น มีเราเป็นประทีปมีเราเป็นที่ซ่อนเร้น มีเราเป็นที่ต้านทาน มีเราเป็นที่พึ่งอาศัยอยู่ ส่วนนาปานกลางก็เปรียบเหมือนอุบาสก อุบาสิกาของเรา ส่วนนาเลวที่มีดินเป็นก้อนแข็งมีรสเค็มมีพื้นที่เลว ก็เปรียบเหมือนสมณพราหมณ์ปริพาชกทั้งหลาย ผู้เป็นเดรัจฉีเหล่าอื่นต่อเรา พระองค์ก็ให้เหตุผลว่าที่พระองค์แสดงธรรมแก่คนพวกนี้นะ คือสมณพราหมณ์ปริพาชกเดรัจฉีเหล่าอื่น ย้อนหยัง เพราะเหตุว่าถึงแม้ว่าเขาจะเข้าใจธรรมที่เราแสดงสักบทเดียว นั่นก็จะยังเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่ชนทั้งหลายเหล่านั้นตลอดกาลนาน นี่ ประเด็นสำคัญก็อยู่นี่ นะ นั่นหมายความว่า พระผู้มีพระภาคเองที่พระองค์มีการ แยก ลักษณะการแสดงธรรมออก ก็ย้อนจังสี่แล้ว เป็นอย่างเพิ่นถึงนะแสดงธรรมกับคนแต่ละกลุ่มบ่เท่ากัน นะ ก็คือจังหน้าสามแปลงนั่นล่ะนาเลิศนาปานกลางกับนาเลว นะ ขนาดเศร้าหน้าวานเขาก็ยังเลือกแม่นเนาะ พระพุทธองค์สิเทศเทศนึงก็ต้องเลือกแล้ว เอาเทศนี่บ่บ่ง่ายใดมันเมื่อยใด ใส่กำลังใส่เวลาใด นะในเมื่อต้องเสียเวลานะเสียกำลังกาย ก็ต้องให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะเกิดประโยชน์คุ้มค่า ก็จึงไม่แปลกว่าพระผู้มีพระภาคก็ ยกให้ภิกษุภิกษุณีเป็นนาเลิศ เช่นเดียวกันนะ นาปานกลางก็คืออุบาสกอุบาสิกา นะ อันสุดท้ายพวกนักบวชศาสนาอื่น พระผู้มีพระภาคก็แสดงธรรมให้ฟังอยู่ ก็เพื่อมุ่งหวังอย่างประโยชน์แก่คนเหล่านั้นคือกัน และก็จากพระสูตรนี้นี่แหละ ที่ ย้ำเตือนให้พวกเฮาฮู้ว่า ธรรมะบ่ต้องจำหลาย ธรรมะบ่ต้องฮู้หลาย เพียงแค่บทเดียวแล้วเอาไปทำความเข้าใจ ส่ำนั้นก็ได้รับประโยชน์ได้รับความสุข ไปตลอดแล้ว คือกันหลายคนมีปัญหา เรื่องการทรงจำข้ออรรถข้อธรรม จำได้แน่บ่ได้แน่ซึ่งส่วนหลายจำบ่ได้ ก็ไม่ต้องเป็นทุกข์มากเกินไป ขอแค่ว่าสิ่งที่เราจำได้ แม้แค่บทเดียว นะแล้วเอาไปทำความเข้าใจเสีย จึงจะได้รับประโยชน์อย่างยิ่ง นั่นล่ะจำได้อย่างเดียวไม่พอใดต้องเข้าใจ และกะธรรมะถ้าไม่มีอยู่ใน จิตในใจหรือบ่มีอยู่ในความทรงจำเขาเลย ก็ถือว่าพลาดอย่างยิ่ง นะประโยชน์ที่ควรได้ก็สิบ่ได้ ความสุขความเจริญที่ควรได้ควรถึงก็สิบ่ได้บ่ถึง นี่ล่ะ มันก็เป็นจังซี่ นะ อันเด้อขนาดหมู่เจ้าชาวนาหมู่เจ้ายังเลือกแม่นบ่ หน้าทงใดขี้หายหมู่เจ้าก็ว่านแน่บ่ว่านแน่ เหมือนกันนะพระผู้มีพระภาค จะแสดงธรรมนะพระองค์ก็ นะมีการพิจารณาผู้ฟังคือกัน และด้วยหลักการนี้เวลาเราจะไปให้คำแนะนำ หรือ บอกกล่าว เรื่องราว กับใครก็ตาม อย่าลืมพิจารณาผู้ฟังด้วย ว่าเขาพร้อมสิฟังหรือบ่ฟัง ว่าเขาอยากสิฟังหรือบ่ฟัง ว่ามันเป็นประโยชน์หรือบ่เป็นประโยชน์แก่ผู้ฟัง บ่แม่นอีสันอยากเว้า <laughs> สันก็สิเว้าอีสันอยากบอกอีฉันก็สิบอก นะว่าเป็นจังซั่น นะพิจารณาให้ดี นะพยายามพูดในเรื่องที่เป็นเรื่องจริงเรื่องแท้ประกอบด้วยประโยชน์ นะส่วนผู้ฟังนะจะยินดีพอใจหรือไม่ยินดีพอใจก็ตาม ให้เราพิจารณาโอกาสที่เหมาะสมเพื่อที่จะกล่าวคำพูดนั้นออกไป จึงจะสมประโยชน์ และถ้าเป็นเหตุให้เขาเปลี่ยนจากผู้อยู่ในอกุศลธรรม แล้วมาตั้งอยู่ในกุศลธรรมได้ พระผู้มีพระภาคให้พิจารณาว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ ถ้าเปลี่ยนได้ แม้เราจะลำบาก ก็ต้องทำ แม้เปลี่ยนได้ถึงจะทำให้อีกฝ่าย ขัดเคืองอยู่ในช่วงแรกก็ต้องทำ เพราะเรามองประโยชน์ในการที่จะทำให้คนเป็นคนดี เราก็จะได้ทราบว่า ส่วนหนึ่งที่พระผู้มีพระภาคแสดงธรรมไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ไป เรื่อยๆได้ ย่างไปโปรดสัตว์อยู่ บ่เศร้า ออกเดินทางจากเมืองนั้นไปเมืองนี้จากหมู่บ้านนั้นสู่หมู่บ้านนี้ ก็ย้อนหยัง ย้อนเพื่อหวังอนุเคราะห์ มุ่งหวังให้เกิดประโยชน์แก่มหาชนนั่นเอง นี่แหละ จึงเป็นเหตุให้พระองค์คือพระผู้มีพระภาคเพิ่นเว้าเลยว่า ท่านกล่าวอย่างไรท่านจะทำอย่างนั้น เมื่อท่านทำอย่างไรท่านก็จะพูดไปอย่างนั้น นี่แหละ เฮ็ดได้บ่ เว้าจังใดก็เฮ็ดจังซั่นเฮ็ดจังใดก็เว้าจังซั่น นะพระผู้มีพระภาคให้ อนุเคราะห์คน นะพระองค์ก็อนุเคราะห์เป็นตัวอย่าง นะถึงแม้ว่าจะเกิดความลำบาก นะพระองค์ก็ยังอนุเคราะห์เหมือนเดิม แม้กระทั่ง มือปรินิพพาน ป่วยหนักได้นั่น นอนรอเวลาสิปรินิพพาน มีผู้ เขามาหาพระองค์ก็ยังต้อนรับ และบ่แม่นพระใดเป็นนักบวชศาสนาอื่นเป็นปริพาชก ชื่อสุภัททะ มาสิขอเฝ้าพระผู้มีพระภาคพระอานนท์บ่ให้เข้า ว่าพระผู้มีพระภาค นะอาการหนักแล้ว พระผู้มีพระภาคได้ยินก็เลยอนุญาตให้เข้าไป นี่ เห็นบ่พระผู้มีพระภาคทรงกระทำตัวพระองค์ให้เป็นตัวอย่างจนกระทั่งวาระสุดท้าย และสุภัททปริพาชกก็ถือว่าเป็นสาวกคนสุดท้ายได้ได้นี่ จนฮอดมื้อสุดท้ายซื่อๆสงเคราะห์อนุเคราะห์คน สิมีผู้ใดเฮ็ดได้เนาะ นี่แหละพวกเราก็ให้พิจารณา นะพวกเราเองก็ยังไม่ถึงขั้นเจ็บป่วยหนัก นะยังสุขภาพค่อนข้างแข็งแรงนี่แล้ว อันไหนพอช่วยได้ก็ช่วยอันไหนพอสงเคราะห์กันได้ก็สงเคราะห์กันไป ก็จะได้ชื่อว่าเราเป็นผู้เดินตาม ปฏิบัติตามโอวาทนะเดินตามปฏิบัติตาม หนทางนะที่พระผู้มีพระภาคกระทำเป็นตัวอย่างเอาไว้นั่นเอง เอาละ นะเมื่อนี้ก็พอสมควรแก่เวลา นะเรารู้แล้วว่า แม้กระทั่งพระผู้มีพระภาคก็ยังเลือกนะในการที่จะแสดงธรรม นะในกลุ่มคนต่างๆเราเองก็เช่นเดียวกันการเกี่ยวข้องกับใคร เราก็ต้องพิจารณาให้ดีแล้วเกี่ยวข้องให้เหมาะสม สุดท้ายก็ขออนุโมทนาในเจตนาอันเป็นกุศลที่พวกเราได้มาตั้งใจถวายทาน มารักษาศีลมาปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ด้วยเหตุปัจจัยอันดีทั้งหลายที่เราได้สร้างและสั่งสมมา จงเป็นผลให้เราได้รับอานิสงส์ตามที่พระผู้มีพระภาคตรัสเอาไว้ทุกประการ ไม่ว่าจะเป็นผู้มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มีความสุขความเจริญก้าวหน้าใน ชีวิตทางโลกมีความสุขความเจริญก้าวหน้าในทางธรรมเป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม ที่สุดก็ขอให้ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จผลยังนิพพานพ้นทุกข์ในอนาคตกาลอันใกล้โดยทั่วหน้ากันทุกคนทุกท่านเทอญ
เตรียมตัวกราบพระพร้อมกัน โอกาส กล่าวคำถวายอาหารร่วมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร และของบริวารเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ โปรดรับภัตตาหาร และของบริวารเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ และตั้งใจฟังอนุโมทนา อายุโทพลโททีโร วันนโทปฏิภาณโท สุขาสาธาตาเมธาวีสุขังโสอธิคาชติ อายุงทัตตวาพลังวันนังสุขันจาปฏิภาณโท ทีคายุยาสวาโหติยาถายาทุปปาชติติ กาเลทาทันติสปัญญาวทัญญูวีตมัชรา กาเลนะทินังอริเยสุอุชุภูเตสุตาทิสุ วิปัสสนามนาตัสสะวิปุลาโหติทาขีนา เยตถาอนุโมทันติเวยาวัจจังกโรนติวา นาเตนาทาขีนาโอนาเตปิปุญญาสาภาคิโน ตัสสมาทาเทอปติวานาจิตโตยะถาทินังมหาพลัง ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาโหนติปานินันติ
กราบพระพร้อมกันครับ